สำหรับคนนี้คงไม่ต่อวานนี้นะ เพราะถ้าต่อมันยังไม่ได้ห้าแสนต่อไม่ได้ <laughs> ก็วันนี้ขอแนะนำเบื้องต้น ว่าการเจริญกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัท คำว่าสมาธิแปลว่าความตั้งใจ แต่ความตั้งใจของเราไม่ใช่อยู่ที่นั่งสมาธิเฉยๆ ต้องตั้งใจเข้าเขตความเป็นพระอริยเจ้า ก็หมายความว่าขณะที่เรานั่งสมาธิธรรมดา เป็นการฝึกอารมณ์ให้ทรงตัว บางคนก็ฝึกได้นานบ้างช้าบ้างเร็วบ้างแต่ธรรมดา ดังนั้นถือว่าเป็นการฝึกให้ทรงตัวเท่านั้น ที่สาวสมาธิก็แปลว่า สมาธิเราตั้งใจมั่น เราตั้งใจแบบไหนจึงจะถูก ถ้าตั้งใจให้ตรงตามความเป็นจริงที่พระเจ้าต้องการ อันดับแรกก็ต้องจำไว้ว่าชีวิตของเราจะต้องตาย เมื่อความเกิดมีขึ้นความตายก็มีในที่สุดเหมือนกันหมด ไม่มีใครสามารถจะทรงตัวได้ต้องจำตรงนี้ไว้ก่อนเป็นตัวแรก แล้วก็ประการที่สอง ต้องจำว่าเราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ ประการที่สามจำศีลห้าหรือศีลแปดก็ได้ตามใจชอบ จำว่าศีลห้ามีกี่ข้อเราจะไม่ละเมิดศีลข้อนั้นๆ ไม่แต่ข้อใดข้อหนึ่ง อย่างนี้ถือว่าสมาธิที่เราทำตรงกับความประสงค์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้การทำสมาธิทำแบบไหน ก็เรียกว่าไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิ เดินไปเดินมาหรือทำงานอยู่ก็ดี เมื่อว่างจิตว่างจากงานก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย จะตายช้าตายเร็วก็ตามมันถือว่าต้องตายแน่นอน ประการที่สองในเมื่อตายแล้ว ทางที่ไปก็มีสองสาย สายที่หนึ่งคือสุคติมีสวรรค์เป็นต้น สายที่สองเรียกว่าทุคติมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจของเราเลว ก็ไปสู่ทุคติ ถ้าจิตใจของเราดีก็ไปสู่สุคติ ที่คำว่าเลวก็ดีอะไรเอาอะไรเป็นเครื่องวัด แล้วก็ถือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นเครื่องวัดกำลังใจของเรา ว่าเรายอมรับนับถือด้วยความจริงใจหรือเปล่า ถ้าเรายอมรับนับถือด้วยความจริงใจแสดงว่าเรามีสมาธิข้อนั้นข้อนี้มั่นคง เมื่อตายแล้วก็ไม่ไปนรกแน่นอน แต่การต่อไปซึ่งศีล เรื่องศีลนี้บรรดาเจ้าพุทธบริษัททุกคนไม่มีใครขาดทั้งหมด ต้องเหลืออยู่บ้าง ข้อสองข้อยังเหลืออยู่ ข้อไหนที่เราไม่ละเมิดก็รักษาไม่ละเมิดตลอดไป ข้อไหนที่เคยละเมิดก็ระวังไว้ ว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้อีก แต่ใหม่ๆมันก็ไม่แน่นอนนัก อาจจะเผลอก็ได้ ก็อาจจะเผลอถ้าเผลอทำไปก็คิดต่อไปว่าเราจะไม่ทำอย่างนี้ต่อไป ถ้าตั้งใจเตือนใจตนเองอย่างนี้ไม่ช้านักก็มีการทรงตัว ก็จะไม่กล้าทำบาป เพราะการทรงสมาธิเขาความเร็วตาตั้งใจมั่น ให้ตั้งใจแบบนี้นะ อย่านึกเฉพาะลมหายใจเขาออกคำภาวนาเฉยๆมีผลเหมือนกันแต่น้อยน้อยเกินไป เรารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกรู้คำภาวนา นั่นเป็นการฝึกอารมณ์ตัว อารมณ์มีการทรงตัว ถ้าทำอย่างนั้น อย่างน้อยที่สุดผลเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้ไม่ใช่เสีย ถ้าจิตมีสมาธิมั่นคง เวลาตายตายในสมาธิเป็นพรหมได้แต่ยังไปนิพพานไม่ได้ แต่เราทำกันเพื่อหวังไปนิพพาน ก็ต้องตั้งจะอันดับแรกตั้งอารมณ์สามส่วนไว้ก่อนคือหนึ่งนึกถึงความตาย รายการที่สอง ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ รายการที่สามมีศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้ามีศีลแปดบริสุทธิ์ก็ได้ตามกำลังใจของคน วันนี้แจกหนังสือสังโยชน์สิบ ก็ต้องพูดตามแนวสังโยชน์สิบใช่ไหม ก็มีบางแห่งได้บอกว่าการเป็นพระโสดาบันที่ซอยสายลมนั้นเป็นง่ายเหลือเกิน ของท่านเป็นยาก ให้ดอกเตอร์ ครับ ท่านพูดให้คนไปพูดไปบอกให้ฟังที่วัด แต่บอกว่าทำไมถึงเป็นง่ายๆ ก็เลยบอกว่าฉันไม่ต้องการเป็นยาก ฉันชอบของง่ายๆอย่างเงินห้าแสนนั้นใครให้ง่ายๆฉันก็เอา จะทำไปเล่นมันนะเอาจริงนะ เออ ความจริงความรู้ที่พระเจ้าทรงสั่งสอน ของท่านไม่ยาก แต่โดยมากคณาจารย์รุ่นหลัง มักจะมาแต่งเติมของท่านหรือจนยาก ดูตัวอย่างคนที่ไปนิพพาน เอาตัวอย่างง่ายๆอย่างพระพายะ พระพุทธเจ้าสอนคำเดียว ว่าพายะเธอจงอย่าสนใจในรูป เพียงแค่นี้พระพายะ เป็นพระอรหันต์พร้อมไปสัมภิทายาน ถ้าได้นะครับว่าพวกเรา เมื่อคืนนี้ท่านลุงท่านบอกว่าไง ห้าแสน ใครไม่ให้ต้องจ่ายหนึ่งล้านสำนักพญายม เอาลงจบแล้วด้วยนะ <laughs> เออ เมื่อคืนนี้ท่านบอกว่า คนจะไปนิพพานกันได้ทั้งหมด ความจริงคนทุกคนเนี่ยไปนิพพานหมดไม่เหลือเหลือ แต่อย่าไปก่อนไปหลังนี่เรื่องหนึ่งต่างหากนะเออ ใครขี้เกียจมากก็นานหน่อย ขี้เกียจน้อยก็เร็วนิดหนึ่งใช่ไหม ถ้าธุรกิจมากก็จะนานมากหน่อย เพราะอะไรนะเขาจิตมีกังวล แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งเวลา เวลาที่เราจะขายของและทำนาค้าขายก็ตาม จิตก็นึกว่าคนที่ทำงานอย่างเราอย่างนี้มีเยอะ ในสมัยก่อนก่อนที่เราเกิดก็มีเยอะแต่เขาตายไปหมดแล้ว ในไม่ช้าเราก็ตายแบบเขา เวลานี้เราจะทำงานตามหน้าที่ของเรา ในเมื่อมีชีวิตอยู่มันจำเป็นต้องหากินก็ต้องหากินใช่ไหม แต่ว่าเราก็ไม่ลืมความตายหาแล้วก็ เราจะใช้หมดหรือไม่หมดก็ช่างในในเรื่องช้ามันก็ต้องตาย แต่ทั้งๆที่รู้ว่าจะตายก็จำเป็นต้องหาเพราะยังไม่ตายนี่ แต่นี้อย่างเมื่อคืนนี้เมื่อไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อสักครู่นี้เอง ก่อนหกโมง พระท่านมาเตือนนะบอกว่าการแนะนำคน ให้แนะนำแบบท่านแนะนำเทวดา เคยพูดกับเขาก่อนแล้วนะ ทั้งนี้เพื่ออะไรเพราะว่าคนทุกคน ที่มานั่งอยู่ที่นี่ก็ตาม และบางรายวันนี้ยังไม่ได้มาก็ตาม ก็มีหลายรายด้วยกัน บำเพ็ญบารมีมาดีแล้ว แต่ถ้าว่า ยังมีแตงเมอยู่ แตงเมนี่มันเหนียว ถ้าคนก็เรียกขี้เหนียว
รัฐบาลจะต้อง
ใช่ไหม ห้าแสนไม่หนักก็ จะไปที่ผ่านนาทีห้าแสนจ่ายไม่ได้มาแย่กันทีแล้ว อันนี้ว่าถ้าถามว่าจะถามว่าทำไมถึงไม่ไม่เป็นพระอรหันต์ ก็ต้องตอบว่ากำลังใจของคนไม่เสมอกัน กำลังใจของคนนั้นมีสี่อย่าง คือหนึ่งโอคติตัญโย สองวิปติตัญโย สามนยะสี่ปทะปรมะ
ให้สมเด็จ
สุคือโอคติตัญโยคนนี้มีบารมีเต็มมีปฏิภาณว่องไวมาก
พระราชพิธีรัชดาภิเษก
ท่านพวกนี้พระพุทธเจ้าแนะนำเป็นแค่หัวข้อ ก็สามารถบรรลุมรรคผลได้ทันที อย่างไรพายะเป็นต้น อันดับที่สองวิปติตัญญู อันดับที่สองในท่านแนะนำเฉพาะหัวข้อจะไม่เข้าใจต้องอธิบาย แล้วก็บรรลุมรรคผล อันดับที่สามเนยยะที่ต้องแคะกันนานหน่อย อย่างแคะห้าแสนสิบแสนยี่สิบแสนห้ายี่สามสิบแสนนี่ เมื่อแต่หนึ่งสตังค์ก็ต้องแคะ ใช่ไหม ต้องแคะต้องทวงต้องถามต้องทกิจบ่อยๆเสียใจ ไอ้อย่างนี้เรียกเนยยะ แต่ก็ ต้องเรียกว่าต้องแคะกันหน่อย อย่างพวกเราได้ต้องถือว่าทั้งหมดเป็นเนยยะทั้งหมดนะแต่พอพอชื่นใจหน่อยนะมีพวก ยังไม่ได้พวกเลยนะ เนยยะนี่มีโอกาสจะไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการบำเพ็ญในสมัยชาติก่อนๆที่ผ่านมา เราทำบุญไม่เสมอกัน
เอาวันนี้
ทรัพย์น้อยบ้างทรัพย์มากบ้างอันนี้ไม่สำคัญ อย่างคนที่มีทรัพย์น้อยแต่ถวายสังฆทานได้ แต่สังฆทานนี้ไม่จำเป็นต้องไปเอาทุตร้อยเราไม่มีทั้งร้อยกับเขานี่ เรามีแค่สองบาทสามบาทหรือห้าบาทหรือสิบบาท แล้วก็ใส่ซองเขียนหลังซองบอกนี่ถวายสังฆทาน ก็เป็นสังฆทาน แต่ว่าถ้าไม่มีโอกาสมาที่นี่อยู่ที่บ้าน สังเกตดูวัดไหนท่านฉันรวมกันตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปอันนี้เป็นคณะสงฆ์ สมมติว่าพระวัดนั้นมีสามสิบองค์ ไม่จะไปหวยนะเครื่องสงฆ์ไม่มาเป็นไร เจ้าก็จะบอกไปแล้ว ท่านมีสามที่องค์แต่ฉันไม่ไม่รวมกัน มีอยู่องค์หนึ่งฉันรวมกันตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไป สี่องค์ก็ใช้ได้เป็นคณะสงฆ์ เราก็เอาของไม่ราคาไม่มาก อย่างข้าวสักถ้วยหนึ่ง กับข้าวจะเป็นอะไรก็ได้เป็นน้ำพริกน้ำปลาร้าน้ำปลากะปิ กุ้งแห้งเราก็ใช้ได้ทั้งหมด เอาไปถวายในวงนั้น แล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นสังฆทาน ไม่ต้องไปว่าไม่อิสกาอะไรไม่จำเป็นต้องว่านะ เราส่งมาไปท่านรับเป็นสังฆทานทันที ถ้าอย่างนี้เกิดในชาติหน้าก็เป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าตอนทานที่ทำมาไม่เสมอกันอย่างที่ประการที่สอง วัตถุไม่สำคัญนักสำคัญเขตของทาน บางทีเราก็ย่องไปถวายกับพระที่ไม่มีศีลบ้าง ถวายกับพระที่ไม่เคยมีศีลและศีลขาดที่บ้าง ถวายกับพระที่มีศีลสมบูรณ์แบบบ้าง ถวายกับพระอริยเจ้าบ้างอันนี้อานิสงส์ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งหมดสู้สังฆทานไม่ได้การถวายสังฆทานเป็นของดีได้ใส่บาตรหน้าบ้านก็เป็นสังฆทาน แล้วเกิดมาถ้าถามว่าทำไมจึงมีฐานะไม่เท่ากันก็ต้องตอบว่าการบำเพ็ญทานในเขตกุศลไม่มีมีกำลังไม่เท่ากัน แต่ว่าเราก็ยังมีกินมีใช้ใช้ได้ คนที่ยังมีกินมีใช้มีพระองค์บอกพระเจ้าจะไม่ถือว่าเป็นคนจน ใช่ไหม
จริง
ยังมีเสื้อยังมีผ้าจะแม้จะเก่า ท่านยังไม่เรียกว่าคนจน ถ้าคนจนจริงๆจะต้องเป็นคนที่ไม่มีเสื้อไม่มีผ้า
ขี่ด้วย
เดินเพียวลม ไปไหนก็มือปิดตาทั้งหมดเรื่องเรา เราไม่เห็นใครสักอย่างใช่ไหมใครเห็นเราก็ช่างไป เป็นเรื่องเล็กๆก็เป็นว่าแต่ถึงทั้งที่ฐานะไม่เสมอกันแต่กำลังใจเท่ากัน สามารถบำเพ็ญทานได้ สามารถสมาทานศีลได้ สามารถเจริญกรรมฐานได้
พิจารณา
อย่างนี้ถือว่ากำลังใจเสมอกัน จะยิ่งใหญ่กว่ากันก็ไม่มากนัก
ราษฎร เรื่องนี้นายก
ทีนี้วิธีปฏิบัติ ก็ ถ้าแบบฉันเนี่ย ก็หาทางปฏิบัติแบบที่ง่ายที่สุด แบบต้นอาจจะยากสักหน่อยตอนต้น ต้องขึ้นต้นมาว่าที่นี้มันนึกถึงความตายไว้ ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง สักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตายแน่ แต่ก่อนที่เราจะตายเราจะพร้อมหาทรัพย์สมบัติไว้ ถ้าเราอยากเป็นคนรวยเราก็ให้ทานก็มี อยากเป็นคนสวยแล้วก็รักษาศีล อยากเป็นคนมีปัญญาดีก็เจริญวิปัสสนาญาณ ง่ายๆยากหน่อย
ที่กำลังการกระทรวง
แล้วก็เตรียมตัวเราไว้ประการที่สอง เราเลิกคิดถึงความตายแล้วก็ประการที่สองแล้วก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ แต่การที่สาม มีศีลห้าบริสุทธิ์หรือมีกำหนดสิบบริสุทธิ์ก็ได้ สองอย่าง เมื่อทำใจได้อย่างนี้ตามบาลีจะบอกว่าคนนั้นเป็นพระโสดาบัน
คนใหม่ถ้าโดย
ตามแบบหนังสือนะมีหนังสือที่แจกไว้วันนี้นะ ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วตามแบบในการปฏิบัติหลังจากพระโสดาบันก็ทำคนละอย่าง มันมีสองแบบบางท่านรักษาระเบียบ หรือว่ากำลังใจอ่อน ก็ต้องไต่เต้าไปหาพระสกิทาคามี เมื่อเป็นพระสกิทาคามีแล้วก็ต้องกลายเป็นพระอนาคามีและต้องกลายเป็นพระอรหันต์ เมื่อสำหรับท่านมีกำลังใจแน่วแน่กำลังใจสูง มีความเด็ดเดี่ยวมาก ก็นุ่งอรหันต์ทันที เขานุ่งแบบพระอรหันต์เลย เพราะท่านยังไง เมื่อเป็นพระโสดาบันแล้ว หลังจากนั้นก็คิดตามความเป็นจริง ว่าความทุกข์ทั้งหลายที่มีกับเราว่าอาศัยความเกิดเป็นเหตุ
ลักษณะที่
อาศัยร่างกายเป็นเหตุถ้าเราไม่มีร่างกายเราไม่เกิดมีร่างกายอย่างนี้เราก็ไม่ทุกข์ ทุกข์จากความหิวว่าอาศัยร่างกาย ความกระหายที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกาย ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเพราะอาศัยร่างกาย ความแก่มีขึ้นเพราะอาศัยมีร่างกาย การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เพราะอาศัยร่างกายความตายเข้ามาถึงก็เพราะอาศัยร่างกาย ก็รวมความว่าไอ้ทุกข์ทั้งหมดที่เรามีอยู่อาศัยกายตัวเดียว ถ้าเราไม่มีร่างกายอย่างนี้ความแก่เราก็ไม่มีความป่วยก็ไม่มี
ที่เครื่องบิน
จะที่ร่างกายที่เป็นขันธ์ธาตุจะเป็นร่างกายคนร่างกายสัตว์เป็นสภาพเหมือนกัน มันเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ นี่ก็ตัดสินใจว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะเป็นคนไม่มีทุกข์เพราะร่างกาย
ชั่วโมง
ก็ตัดกิเลสสองตัว ไอ้กิเลสสองตัวที่รวมเข้าแล้วจะเรียกว่าอวิชชา ตัวที่หนึ่งคือฉันทะ ตัวที่สองคือราคะ ฉันทะแปลความพอใจ เราไม่เราจะไม่มีความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาและเป็นพรหม เราต้องการนิพพาน ราคะ เราจะไม่มองเห็นมนุษย์โลกเป็นดินแดนที่มีความสวยสดงดงามน่าอยู่ จะไม่คิดว่าเมืองเทวดาหรือเมืองพรหมสวยสดงดงามน่าอยู่ ดินแดนทั้งสามรายการนี้ความจริงไม่มีไม่มีดินแดนไหนมีความสุขที่เหมือนกัน เทวดาดังฟ้าและพรหมมีความสุขจริงแต่แต่ว่าไม่ช้าก็ต้องลงมาเกิดใหม่ พวกเราทั้งหลายที่นั่งนี่ทั้งหมดก็เคยเป็นเทวดาเคยเป็นนางฟ้าเคยเป็นพรหมมาแล้ว แต่เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นทุกข์อย่างนี้ เราไม่ต้องการเราต้องการพระนิพพาน หลังจากนั้นก็จับอารมณ์ คิดว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีร่างกายร่างกายไม่มีเรา การตัดกิเลสก็ตัดตัวเดียวตรงนี้นะ ทั้งสิบตัวเนี่ยตัดตัวเดียว ที่เก้าตัวไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องตัด เดี๋ยวมันอยากน้ำก็แห้ง ขอตันห้าแสนก็ไม่ให้พอห้อง
เนี่ย
ก็ ในการตัดกิเลสตัดตัวแรกคือสกายทิฏฐิ ให้มีค่อยๆหาความรู้สึกให้เกิดขึ้น ว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ถ้าร่างกายร่างกายเป็นของเราจริง เราไม่ต้องการความแก่ร่างกายต้องไม่แก่ เราไม่ต้องการให้มันป่วยร่างกายต้องไม่ป่วย เราไม่ต้องการ ความตายบนร่างกายต้องไม่ตายเพราะมันเป็นของเราเราบังคับได้ ตอนนี้ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราบังคับมันไม่ได้ เพราะเวลาที่เราตายเราไปนรกร่างกายไม่ได้ไปด้วย จะคำว่าเราในที่นี้ก็หมายถึงจิต ภาษาหนังสือที่เรียกว่าจิต ถ้าภาษานักปฏิบัติที่ได้ฌานสมาบัติที่เรียกว่าอธิสมานกาย ตัวเป็นกายที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ เรียกคำว่าเราไม่ต้องเขียนเช็คนะไม่ต้องเดี๋ยวเช็คมีสปริง ไอ้เช็คสปริงโดมไหลใบปีนี้ ตอนนี้หากว่าเราค่อยๆคิดว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีร่างกายร่างกายโน่นนี่เรา คิดไว้เรื่อยๆสักวันละสองสามนาที ก่อนจะหลับหรือตื่นใหม่ๆ ถ้าคิดไว้เสมอว่าถ้าเราตายตรงนี้เราต้องการนิพพานจบเดียว เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์มันจะชิน ต่อไปปัญญามันค่อยเกิดขึ้นทีละน้อยละน้อยจนถึงปัญญาสูงสุด มันจะมองเห็นทุกข์ที่เกิดจากร่างกาย เห็นว่าร่างกายเนี่ยเป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เรามีความทุกข์ ความหิวมาจากไหนเพราะร่างกายมันหิว ความร้อนมาจากไหนมาจากร่างกายร่างกายมันร้อน ความกระหายมาจากไหนเพราะอาศัยร่างกายร่างกายมันกระหาย รวมความว่าทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็เรามีร่างกาย เราจะไปดูคนที่มีความสุขชั่วคราวอย่างเทวดานางฟ้าหรือพรหม นั่นท่านไม่มีขันธ์ห้าอย่างเรา ท่านเป็นนามธรรมแต่มีรูปและนามรูปและนาม ร่างกายของท่านไม่มีธาตุน้ำดินลมไฟ เป็นร่างกายทิพย์ ไม่มีความทุกข์เหมือนเราไม่หิวไม่กระหายไม่หนาวไม่ร้อน ไม่แก่ไม่ป่วยไม่ไข้ แต่ว่าความตายมี เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องตายที่เป็นของธรรมดา ในเมื่อท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ท่านก็มีความเป็นสุข คราวนี้ทิพย์อย่างนั้นไม่ไม่มั่นคง ทิพย์ที่มีความมั่นคงจริงก็คือพระนิพพานที่เรียกว่าทิพย์พิเศษ เราก็ค่อยแค่จากร่างกายแต่เมื่อถ้าเราไม่ติดในร่างกายที่อย่างเดียวเราก็ไปนิพพานตัวอย่าง นั่งนานๆก็จะเมื่อย เล่าตัวอย่างดีกว่าเออ ตัวอย่างคนขี้เหนียวเศรษฐีขี้เหนียว ตัวอย่างคือพระโคติกะ และโคติกะที่บวชในพุทธศาสนา ในสมัยพระพุทธเจ้า ให้เล่าฟังบ่อยๆ แต่ว่าท่านบวชแล้วท่านป่วยเรื่อยๆ ที่ร่างกายบวม ป่วยแล้วนานๆก็คลายตัวแต่ไม่เคยหายจากการป่วย ในที่สุดก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นศัตรูกับพวกเรา แม้เพื่อนที่บวชมาพร้อมกันทั้งหมดเขาเป็นพระอรหันต์หมด ท่านเองแม้แต่ฌานโลกีก็ไม่สามารถจะทรงได้ ทำได้ถึงฌานเหมือนกันแต่ไม่สามารถจะทรงฌานได้ ถ้าร่างกายป่วยขึ้นมามากร่างกายก็เสื่อมใจก็จิตใจก็เสื่อม จิตก็เสื่อมจากฌาน ร่างกายดีขึ้นมาหน่อยจิตใจจิตใจก็สามารถจับฌานได้ มันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา จะหวังความเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นไม่ได้แน่ ฉันตั้งแต่คิดว่าเพื่อนทั้งหมดเขาเป็นพระอรหันต์กัน ในเมื่อเราเป็นพระอรหันต์ไม่ได้ก็อาศัยร่างกายเป็นเหตุ ถ้าร่างกายของเราไม่ป่วย อย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นพระโสดาบันได้ ถึงไม่จะนั่นก็เป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าที่เราเป็นไม่ได้เพราะร่างกายป่วยก็ถือว่าร่างกายเป็นศัตรู ก็ตั้งใจคิดว่าถ้ามีกำลังกายดีขึ้น อาการบวช่วยถอยลงไป กำลังดีขึ้นเราจะใช้มีดโกนเชือดคอให้มันตายเสีย ทำลายศัตรู
บวรเวช ในวันจันทร์
ใครจะเอาว่าก็บอกนะ
สองพันห้าร้อยสามสิบ
ต้องบอกล่วงหน้าก่อนนะจะได้มาฟังสบุญทานอีก แต่เมื่ออาการไข้ลดลงถ้ามีแรงขึ้นท่านทำจริงๆตัดทิ้งใจว่าเจ้าศัตรูตัวร้ายจงตายเลยเบิร์ ก็ไม่เชือดคอตาย แต่ว่าก่อนที่จะไม่เชือดคอตายเมื่อคิดว่าจะเชือดคอตายตอนนั้นพญามารรู้ พญามาราธิราชนะ ก็คิดว่าแต่โคติกะถ้าคิดอย่างนี้ถ้าตายแบบนี้ก็พ้นวิสัยของเรา เราไม่สามารถจะบังคับได้ ก็จึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ไปหาพระพุทธแรงตายเป็นคนหนุ่มผิวเหลือง รูปร่างสวยไปหาพระพุทธเจ้าท่าน เพราะว่าพระธรรมนาโคดม ลูกชายของท่านสิโยโคติกะกำลังจะเชือดคอตาย พระพุทธเจ้าก็บอกว่ากิจการห้ามโคติกะไม่มีสำหรับตถาคต พระเจ้าได้ทราบ แต่ว่าขณะที่มารครับไปรายงานพระเจ้าพระโคติกะเชือดคอแล้ว กิจของการห้ามไม่มีพระเจ้าท่านรู้นะ แล้วต่อมาพระก็ถามพระพุทธเจ้าบอกว่าโคติกะตายแล้วไปไหน ท่านบอกว่าโคติกะตายแล้วไปนิพพาน เห็นไหม
จาก
ใครมาไม่ทันเมื่อคืนนี้ อยากจะทันเขาก็ทำตามนี้ก็แล้วกันนะ <laughs> มันทันแง่แง่เลย ไม่กล้า <laughs> ก็เป็นว่าการจะปฏิภาณในญาติโยมพุทธบริษัท ถ้ามีความเข้าใจจริงๆนี่มันไม่ยาก ค่อยๆคิดทุกๆวัน ถ้าความหิวเกิดขึ้นเราก็คิดว่านี่หิวเพราะร่างกาย ถ้าอาการปวดเมื่อยเกิดขึ้นก็คิดว่ามันปวดเมื่อยเพราะเรามีร่างกาย พอปวดไข้ไม่สบายเกิดขึ้นคิดว่าที่เป็นไข้ไม่สบายว่าอาศัยมีร่างกาย ขึ้นชื่อว่าร่างกายเร็วๆอย่างนี้จะไม่มีมันอีก ต่อไปเบื้องหน้าคือที่ว่ากายเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ก็ตามจะไม่มีสักคราว และเราจะไม่พักที่เทวดาและนางฟ้าหรือพรหม เราจะไปนิพพาน
กับนโยบาย
ต่อไปค่อยๆทำกำลังใจให้เข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ คือวางเฉยในขันธ์ห้า
ก็ไม่ใช่ปัญหาที่จะไม่ประสานกัน
วางเฉยในร่างกายของเราด้วย วางเฉยในร่างกายของบุคคลอื่นด้วย วางเฉยในทุกสิ่งทุกอย่างในโลก นั่นหมายความร่างกายเราจะแก่ก็ถือว่าเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องแก่ ถ้ากายมันจะป่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องป่วย ถ้าร่างกายจะตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วต้องตาย เมื่อเราจะตายหรือเขาจะตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันจะสลายตัวก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่จะไม่ใจไปประคับประคองจนกระทั่งเกิดความเสียใจ ทำใจวางเฉย เขาตายเขาไม่ออกข่าวตายก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็ตายเราก็ต้องตายเหมือนกัน เมื่อความตายจะเข้ามาถึงเราเราก็ยิ้มรับ ว่าดีแล้วมนุษย์โลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ฉันจะจากเธอแล้วต่อนนี้ไปขึ้นเที่ยวความเป็นมนุษย์จะไม่มีเท่าฉันอีก ฉันจะไปนิพพาน นั่งท่องไว้อย่างนี้นะ
และต้องตาม
ท่องแล้วก็จำด้วยนะ ไม่งั้นจดก็ได้บันทึกเสียงไว้เปิดไว้ทุกวัน
นำมาแก้ไข
แต่เดี๋ยวมันไม่เรียบเรียงเลยนะ เชื่อเลยเอ๊ะเสียงรำคาญจริงวะปิดดีกว่า คือรวมความว่าถ้าทุกคนค่อยๆคิด อย่างน้อยที่สุดก็ต้องทรงความเป็นโสดาบันให้ได้นะ
นาย
จะทรงได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญทำตามท่าน พระโสดาบันท่านใช้ปัญญาเล็กน้อยคือถึงความตายเป็นอารมณ์เร็ว ไม่ลืมความตาย ประการที่สอง ยอมรับต้องถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเต็มใจ ประการที่สามมีศีลบริสุทธิ์ ประการที่สี่พิเศษจิตมุ่งนิพพานอย่างเดียวเท่านั้น หรือว่าทุกคนถ้ายังไม่ได้เป็นพระโสดาบันแล้วตั้งใจเพื่อนิพพานอย่างเดียวก็ไปเหมือนกัน ถ้าทุกวันเราคิดว่าถ้าตายเมื่อไรจะไปนิพพานเมื่อนั้น คิดวันละสองสามนาทีก็ช่างเถอะไม่เป็นไรแต่คิดทุกวันอารมณ์มันจะรวมตัว แต่พอป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นจิตมันจะเป็นสังขารเปลือยคายานเอง จิตมันจะวางเฉยทุกอย่าง ในบุคคลวัตถุ แม้แต่ร่างกายมันก็ไม่สนใจ ก็ถือว่าการป่วยนี้อาจจะตายก็ได้ตายก็ตายไปถึงจะไปนิพพาน อรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน ขอตั้งใจตามนี้นะทุกคนจะไปนิพพานทุกคนตอน